ซีทุกท่านครับสำหรับวันนี้นะครับ พาเด็กๆนะครับ มาหัดขับรถซาเล้งนะครับ เพิ่งหัดได้ สองวันนี้นะครับ หัดวันละสองชั่วโมงเองนะครับขี่ได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะครับนะ นะครับ ปล่อยให้ไปคนเดียวเลยนะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องขับเร็วนะครับ นะครับ ไปแล้วนะครับ ขี่รอบสนามโรงเรียนบ้านเลิงถ่อนนะครับ ตำบลหนองหญ้าไซอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ครับขับรอบสนามนะครับ ครับหัดได้สองวันนี้นะครับ ก็เลยปล่อยให้ขี่คนเดียวนะครับ ทางนั้นก็ไม่ใจไม่กล้าสักทีนะครับ คนเรามันต้องใจต้องกล้าด้วยนะครับ มันถึงจะเป็นเร็วนะครับ ครับหัดซาเล้งก่อนเลยนะครับ เหยียบค้างไว้เลยลูก เหยียบค้างไว้เลย โอเค โอเค ปิด